เหตุการณ์ในวัยเด็กของท่านพระอาจารย์บุญนาคโคโส ย้อนกลับไปตอนที่ท่านยังเป็นเด็กชายตัวเล็กๆ เป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัว ตอนนั้นเด็กชายเพิ่งจะอายุได้6 ขวบพอดี วันนั้นเป็นเดือน3ขึ้น3ค่ำ ตรงกับวันเกิดของท่านพอดี มารดาของท่านได้พาท่านไปทำบุญวันเกิดที่วัด อากาศในวันนั้นหนาวจัดมาก ที่วัดเด็กชายมองเห็นพระครูปานท่านห่มจีวรผืนใหญ่ ดูแล้วน่าจะอุ่นดี ก็เลยลองบอกให้มารดาช่วยขอจีวรผืนนั้นมาให้ แต่มารดาของท่านก็บอกว่ายังไม่บวชเอามาห่มไม่ได้กลัวบาป เด็กชายก็มองเห็นรูปพระพุทธรูปที่พิมพ์ใส่กระดาษเรียงกันอยู่12 องค์ จึงถามมารดาว่านั่นอะไร มารดาก็บอกว่านั่นรูปพระเจ้า จากนั้นเด็กชายก็นึกรักใคร่เลื่อมใสในพระพุทธรูปนั้นขึ้นมาทันที บอกมารดาขอให้ช่วยขอรูปนั้นมาให้หน่อย แต่มารดาก็ไม่ยอมขอให้ เด็กน้อยก็ร้องไห้ขึ้นในทันทีทันใด ร้องไห้ไม่ยอมหยุด ในที่สุดสมภารเจ้าวัดได้เมตตามาให้ แล้วมารดาของท่านก็นำไปเก็บไว้ที่บ้าน ต่อมาในวันหลังขณะอยู่ที่บ้าน เด็กชายก็ถามมารดาว่า แม่ เวลานี้พระเจ้าอยู่ที่ไหน มารดาของท่านก็ตอบว่าพระเจ้าไปนิพพานแล้ว เด็กชายจึงขอให้แม่พาไปนิพพานที่พระเจ้าอยู่ มารดาก็บอกว่าไปไม่ได้ นิพพานอยู่เมืองฟ้าโน่น ต่อมาอีกวันหนึ่ง เด็กชายได้เห็นพระจำนวนมาก เดินเรียงแถวกันมาบิณฑบาตที่หน้าบ้าน ดูแล้วคล้ายกับรูปพระที่ติดอยู่บนหัวนอน เด็กชายคิดว่าเป็นพระเจ้ามาถึงหน้าบ้าน จึงร้องบอกมารดาเสียงดังขึ้นว่า แม่ นั่นพระเจ้ามาที่หน้าบ้านเราแล้ว มารดาของท่านก็โผล่มาดู ก็เห็นพระกำลังเดินบิณฑบาตอยู่ มารดาของท่านจึงร้องนิมนต์พระไปว่า นิมนต์ก่อนเจ้าค่ะ เด็กชายเห็นพระยืนเรียงแถวกันอยู่ ก็รู้สึกเลื่อมใสในใจมาก พอแม่กลับมาจากใส่บาตรเสร็จ เด็กชายก็รีบถามว่า แม่ครับ พระมาจากไหนครับ มารดาก็บอกว่าไปจากบ้านไปบวชอยู่ที่วัด พอได้ยินว่าพระไปจากบ้านไปบวชอยู่ที่วัดเท่านั้น เด็กชายก็ขอให้มารดานำพาไปบวชบ้าง มารดาก็บอกว่ายังเล็กอยู่ยังบวชไม่ได้หรอก เด็กชายก็ไม่ยอม อ้อนวอนขอให้มารดานำพาไปฝากไว้ที่วัดให้ได้ มารดาก็ห้ามเป็นครั้งที่สองว่ายังเล็กเกินไป แต่เด็กชายก็ขอไปไม่หยุด ต่อมามารดาก็ไม่พูดด้วย เด็กชายก็ร้องไห้ว่าอยากจะไปอยู่ที่วัด ทั้งบ่นทั้งร้องไห้ ตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ถึงขั้นไม่ยอมกินข้าวสายเลย เพราะเสียใจกลัวมารดาจะไม่ไปฝากไว้ที่วัด ตกลงมารดาก็ทนไม่ไหวนำพาไปวัด แล้วก็กราบเรียนต่อท่านสมภารว่า อ้ายหนูร้องไห้อยากจะมาอยู่วัด ดิฉันไม่รู้จะทำอย่างไรเจ้าค่ะ สมภารก็เรียกเด็กชายไปถาม เด็กชายก็ตอบว่าอยากบวชครับ ท่านจึงถามอีกว่า อยู่กับเราไปก่อนไหม ใหญ่จึงบวช เด็กชายก็ตอบว่าอยู่ครับ มารดาจึงมอบให้เด็กชายอยู่กับพระที่วัดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เด็กชายบุญนาคอยู่กับพระไปได้2 เดือน บิดาที่ไปขายกระบือกลับมาไม่เห็นลูกก็ถามหา มารดาบอกว่าแกไปอยู่ที่วัด บิดาจึงออกไปที่วัด พ่อถามเด็กชายว่าแกอยากจะเข้าไปนอนบ้านไหม เด็กชายก็บอกกับพ่อว่าไม่อยากไปหรอกครับ พ่อก็เลยมอบให้พระดูแลอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง พอใกล้จะเข้าพรรษาพระอาจารย์ก็พาเด็กชายไปจำพรรษาที่วัดป่าอำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้น ซึ่งไกลจากบ้านเดิมประมาณ 3,000 เส้น หรือ 120 กิโลเมตร ระยะทางนี้ถ้าคนเดินจะต้องใช้เวลา3 คืนจึงจะถึง ขณะขี่เกวียนเดินไปตามทาง อาจารย์ก็บอกกับเด็กชายว่าอีก3 ปีจึงบวช ไปอยู่ในเมืองเรียนหนังสือกับเขาก่อน เท่านั้นแหละเด็กชายก็นึกดีใจมาก เพราะอาจารย์กำหนดจะบวชให้ในระหว่าง3 ปี แต่ตอนนั้นท่านยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นปีเป็นเดือน ตื่นเช้ามาก็ถามอาจารย์ทุกวันว่าถึง3 ปีหรือยังครับ อาจารย์ก็หัวเราะทุกวัน นานเข้าท่านอาจารย์ก็เริ่มรำคาญ ท่านจึงบอกไปว่า ถ้าถึง3 ปีแล้วจะบอกเอง และจะบวชให้พร้อม ต่อไปนี้อย่าถามอีกนะ จงเรียนหนังสือเข้าให้มากๆ แล้วค่อยบวช เด็กชายบุญนาคก็ตั้งใจเรียนหนังสืออยู่ในสำนักของพระอาจารย์ที่วัดต่อไป จนอายุได้8 ขวบพอดี ซึ่งตรงกับเดือน3ขึ้น3ค่ำ กลางคืนวันนั้น ท่านฝันเห็นพระเจ้า หมายถึงพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งมีรัศมีสว่างไสว พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกคิดถึงมาก จึงกราบพระสวดมนต์ แล้วก็ปรารถนาอยากจะเป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่ง ต่อจากนั้นไปทุกๆวัน ท่านก็ตั้งใจเก็บดอกไม้มาบูชา แล้วก็ตั้งจิตปรารถนาเป็นพระเจ้าแบบนี้เรื่อยมา จนอายุได้9 ขวบ พระอาจารย์ก็ให้บวชเป็นสามเณร พอได้บวชเป็นสามเณรแล้ว สามเณรบุญนาคก็เรียนหนังสือกับพระอาจารย์ต่อไปอีก เรียนไปอีกเป็นเวลา6 ปีพอดี พออายุครบ14 ปี ย่างเข้า15 ปี เผอิญในตอนนั้นมีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง มาชักชวนให้ทำปาณาติบาต คือฆ่าแย้ ได้มา1ตัว พอกลับมาถึงวัดตอนค่ำ ท่านก็สวดมนต์ไหว้พระตามปกติ ต่อมาประมาณ4 ทุ่มท่านก็จำวัดหรือเข้านอน แล้วก็นิมิตเห็นพระพุทธเจ้า ในฝันนั้นมีพระภิกษุ 23 องค์ นั่งประชุมอยู่ใต้ร่มไม้ว่าชมพู และพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรม พระองค์ได้สอนว่า จะเป็นสมณะเพราะศีรษะโล้นก็หาไม่ได้ คนจะเป็นสมณะเพราะผ้าเหลืองก็หาไม่ได้ จะเป็นสมณะเพราะไม่มีภรรยาก็หาไม่ได้ จะเป็นสมณะเพราะเรียนรู้มากก็หาไม่ได้ ผู้เที่ยวไปไม่มีอะไรในชีวิตและถึงพร้อมด้วยความเป็นอยู่และที่อาศัยเช่นนี้จึงได้นามว่าเป็นสมณะ คือผู้ที่เดินทางโดยไม่ยึดติดในชีวิตและมีการใช้ชีวิตอยู่กับที่เป็นระเบียบเรียบร้อย สมควรแก่สมณะจึงชื่อว่าเป็นสมณะได้ ขณะที่ฝันนั้นปรากฏแดดร้อนจัด สมณเณรก็เข้าไปอาศัยอยู่ในร่มไม้นั้น ก็รู้สึกเย็นดี แล้วพระพุทธองค์ก็เอาน้ำมาให้ฉัน น้ำนั้นเมื่อฉันเข้าไปแล้ว ท่านก็รู้สึกแสบสมองคล้ายกลิ่นสุรา และแสบจมูกมาก พอตื่นขึ้นมา ตอนนั้นเป็นเวลา7 ทุ่มหรือตีหนึ่ง ข้างนอกเงียบสงัดแล้วก็เดือนหงายแจ้งสว่าง ท่านมองไปเห็นเพื่อนบรรพชิตทั้งพระและสมณเณรนอนเกลื่อนกลนอยู่บนพนักเล็กๆข้างนอกกุฏิ เพราะในตอนนั้นเป็นฤดูร้อน วันนั้นเป็นเดือน4แรม3ค่ำ ต่อจากนั้นสมณเณรก็ลงจากพนักกุฏิเล็กๆไปนั่งอยู่ใต้ร่มมะม่วง ท่านก็หวนคิดถึงคำสอนในความฝันที่ปรากฏทั้ง4ข้อ แล้วท่านก็นึกถึงมารยาทความเป็นอยู่ของพระสาวกและพระศาสดา พอคิดได้ดังนั้นท่านก็ตกลงใจว่าเราจะต้องหลีกออกไปบำเพ็ญความสงบและมารยาทที่ปรากฏฝันเห็นนี้ให้จงได้ นึกแล้วนึกเล่าจนนอนไม่หลับอีกในคืนนั้น พอรุ่งเช้าขึ้นมาหลังจากฉันอาหารเช้าแล้วสามเณรบุญนาค ก็กราบลาพระอาจารย์ที่ดูแลท่าน ท่านพระอาจารย์ก็ไม่อนุญาตบอกว่าท่านยังเป็นเด็กนักแต่สามเณรบุญนาคบอกพระอาจารย์ว่า ท่านพระอาจารย์ครับผมตกลงใจแล้วครับ ตั้งแต่คืนนี้ผมคงไม่ได้อยู่แล้วครับ พอว่าแล้วท่านก็ขอขมาโทษต่อพระอาจารย์วางขันดอกไม้ซึ่งหน้าท่านแล้วก็หลีกไปเลย วันแรกนั้นซึ่งตรงกับเดือน4แรม4ค่ำ ท่านเดินทางไปพักที่ป่าช้าบ้านหนองแสง พอตกตอนค่ำท่านก็เกิดความรู้สึกกลัวผีขึ้นมา ท่านได้พิจารณาใคร่ครวญเรื่องความกลัวนี้ว่า อะไรกันแน่คือผี ท่านก็ได้ข้อสรุปว่าใจนี่แหละคือผี ท่านคิดว่าร่างกายกระดูกของคนที่ตายไปแล้วนั้น เผาและฝังหมดเสียแล้วมันไม่น่าจะมาหลอกได้ ตกลงว่าไม่จริงเรื่องผีที่คนกลัวกัน ที่มาจากร่างกาย ท่านยกตัวอย่างว่าวัวควายหมูไก่พวกนี้มีใจทั้งนั้นทำไมคนกินเนื้อมันได้เช่นวัวควายยิ่งตัวใหญ่ไม่กลัวผีมันหลอกหรือ ทำไมถึงกินเนื้อมันได้ ขนเอาเนื้อเอากระดูกมันไปเก็บไว้ที่บ้านทั้งกินซะด้วย จนกระทั่งปูปลาก็มีใจทั้งนั้น หากว่าใจสัตว์ที่ตายไปแล้วเป็นผีอยู่กับซากศพที่ฝังไว้แล้วเป็นผีหลอกคนถ้าเช่นนั้นคนที่ฝังซากวัวซากควายลงที่ท้องตนก็จะไม่เป็นอันอยู่อันนอนเพราะผีมันจะหลอก แต่มันเปล่าทั้งนั้นไม่ปรากฏเลยว่าพอค่ำมาคนนั้นถูกผีวัวหลอกคนนี้ถูกผีหมูผีไก่หลอกก็เปล่าทั้งนั้น ตกลงว่ามนุษย์นี้หลอกกันทั้งนั้น สิ่งใดที่คนกินเนื้อมันได้แล้วเห็นว่า ไม่มีผีมันหลอกนั้นมนุษย์ที่ตายแล้วฝังอยู่ป่าช้าเช่นนี้ ก็ยิ่งแล้วเพราะตอนมันเป็นคนอยู่มันกลัวป่าช้าพอตายไปแล้วที่ไหนมันจะมา ถ้าใจของคนยังมีติดอยู่ที่กายทำไมมันจะตายใจคนหนีแล้วแต่อยู่เรือนขณะมันตายทีแรกนั้นไม่ใช่หรือมันจึงตาย เมื่อพิจารณาเรื่องความกลัวผีได้เช่นนี้แล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาสามเณรบุญนาคก็รู้สึกว่า ขึ้นชื่อว่าป่าช้าอยู่ได้ทุกแห่งไป ไม่ต้องกลัวผีอีกเลย จากนั้นท่านก็เที่ยวพักไปตามป่าช้าบ้านอื่นๆต่อไปอีก9 คืนจนกระทั่งไปถึงริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนเวลาประมาณ5 โมงเศษ จากนั้นท่านก็ข้ามเรือแกวคนหนึ่ง พอข้ามไปถึงฝั่งนั้นก็ถึงหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงชื่อว่าบ้านแก้งกะอาก ที่นั่นยังไม่มีวัดอยู่ใกล้ภูเขา พอไปถึงที่นั่นก็มืดพอดี ผู้ใหญ่บ้านที่นั่นได้นิมนต์สามเณรให้ขึ้นไปพักจำวัดที่เรือนเพราะกลัวช้างป่า เขาบอกว่ามันเข้ามารบกวนชาวบ้านทุกวัน พอได้ยินเขาเล่าเช่นนั้นสามเณรบุญนาคก็ยืนพักพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง และท่านก็คิดว่าบัดนี้ เราเป็นบุตรของพระศาสดาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เราจะเชื่อความเป็นพ่อของเราในข้อที่ว่า อย่าลุอำนาจแก่ความกลัวอันมีประจำใจมาแล้วแต่วันเกิด เราจะเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด ท่านคิดต่อไปว่าทุกตัวสัตว์จะนำพาคนได้ดีเพราะความกลัว และมนุษย์และสัตว์โลกนี้มีความกลัวอยู่เช่นนี้ ตกลงว่าหัวใจเราก็จะแค่หัวใจสัตว์เท่านั้นไม่เห็นแปลกจากสันดานสัตว์ คือสัตว์ทุกตัวก็มีความกลัวเป็นเครื่องนำทาง มนุษย์และสัตว์โลกก็กลัวเหมือนกัน แสดงว่าใจของเราก็เหมือนใจสัตว์ ไม่ได้แตกต่างจากธรรมชาติของสัตว์เลย พอนึกแล้วท่านก็ตั้งใจอดทนต่อความกลัว แล้วท่านก็เดินผ่านบ้านนั้นไป คนในบ้านนั้นก็ทักท้วงว่าพระกรรมฐานท่านไม่พักเรือนคน แต่ในขณะนั้นสามเณรเองก็มีความกลัวอยู่อย่างระสำระสาย แต่ก็นึกถึงว่าความอดทนคือขันติบารมี ก็เป็นธรรมอันพึงบำเพ็ญส่วนหนึ่ง ตกลงว่าในตอนนั้นท่านจำเป็นต้องเดินต่อไปให้ได้ คืออดทนต่อความกลัวต่อสัตว์ร้ายนั้นไป ไม่ได้หายกลัวเหมือนกับหายกลัวผี หลังจากเดินทางออกจากบ้านแก้งกะอาก ท่านก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่ช้างชอบเดิน อยู่ในแถบทรายใกล้ภูเขา ขณะนั้นท่านยังไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นทางช้างเดิน เห็นแต่ว่าที่นี่เตียนดี คิดว่าถ้าต้องการเดินจงกรม ก็จะเดินตามทางนี้ และตรงนั้นมีต้นตะเคียนใหญ่ต้นหนึ่ง มีเครือหวายเป็นพุ่มห้อยล้อมต้นตะเคียนนั้นไว้ ดกหนาเป็นร่มดี สามเณรบุญนาคจึงกางกลดณที่นั้น พอเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาต่อไป พอตอนดึกจวนจะรุ่ง เวลาประมาณตี 3 เผอิญมีช้างตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนประธานช้างทั้งหลายเดินผ่านเข้ามา แล้วก็เดินเฉียดผ่านเชือก ที่ท่านใช้แขวนกลดไว้ จนทำให้เชือกขาดและกลดของท่านก็ตกลงมา ทันใดนั้นท่านก็ได้ยินเสียงช้างสะบัดหูดังโป๊ะโป๊ะ สามเณรบุญนาครู้สึกตกใจในทันที ท่านคิดว่านี่เสียงอะไรกัน ท่านรีบเปิดมุ้งกลดออกมา แล้วภาพที่เห็นก็ทำให้ท่านต้องตกใจสุดขีด ท่านเห็นช้างตัวใหญ่ยืนอยู่ เกือบจะชิดติดกลดของท่าน ความตกใจนั้นรุนแรงมาก จนท่านหายใจไม่ออก แน่นหน้าอกขึ้นมาทันที ด้วยความกลัว ท่านพยายามตั้งสติ แล้วก็ค่อยๆคลานออกมาจากมุ้งกลดอย่างเงียบเชียบที่สุด แล้วก็เข้าไปอาศัยซ่อนตัวอยู่ในพุ่มหวายที่รกหนา ซึ่งขึ้นห้อมล้อมต้นตะเคียนนั่นอยู่ และที่น่าตกใจคือตำแหน่งที่ท่านซ่อนตัวอยู่นั้น อยู่ใต้คางของช้างตัวใหญ่ตัวนั้นพอดี ไม่นานนัก ช้างตัวนั้นมันใช้งวงฉวยเอามุ้งกลดของท่านขึ้นฟาดบนศีรษะของมันเอง แล้วก็จับเหวี่ยงกลดนั้นลงมา จากนั้นก็ใช้เท้าหน้าขยี้กลดของท่าน มันทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา คือจับมุ้งกลดขึ้นฟาดบนหัว แล้วก็ดึงลงมาขยี้ด้วยเท้า ทำเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งมุ้งและกลดของท่านแหลกละเอียด เรียกได้ว่าเสียหายจนไม่มีชิ้นดี หลังจากทำลายกลดและมุ้งกลดของท่านจนสิ้นซากแล้ว ช้างตัวนั้นก็ยืนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็หันหน้าไปทางต้นตะเคียนใหญ่ ซึ่งเป็นที่ที่ท่านซ่อนตัวอยู่ จากนั้นมันก็ใช้งวงดึงเถาวัลย์หวายที่ขึ้นอยู่ตรงนั้นลงมากินเป็นอาหาร พออีกไม่นาน หมู่พวกของมันก็เดินตามกันมาอีก21ตัว เดินมาทันช้างตัวที่กินหวายอยู่ก่อนนั้น ช้างทั้งหมดต่างตัวต่างก็มายืนห้อมล้อมต้นตะเคียนใหญ่ ที่ท่านซ่อนตัวอยู่ แล้วก็ใช้งวงดึงต้นหวายลงมากินเป็นอาหารเหมือนกันหมด ฝ่ายสามเณรบุญนาคที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คางช้าง ท่ามกลางฝูงช้างใหญ่ที่ลายล้อมต้นตะเคียนนี้ ตลอดเวลาที่ซ่อนตัวอยู่นั้น ท่านรู้สึกแค้นอยู่ในใจ ซึ่งคำว่าแค้นใจในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงโกรธเคือง แต่เป็นอาการทางกายและจิตใจที่ทรมานอย่างรุนแรงจากความกลัว ความหวาดหวั่น ท่านแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เพราะความกลัวนั้น ในขณะที่จิตใจกำลังเผชิญกับความกลัวอย่างหนัก ท่านก็นึกขึ้นได้ว่า เราออกเดินทางมาครั้งนี้ก็เพื่อจะบำเพ็ญกิจของศาสนา เพื่อแสวงหาธรรมะ เมื่อนึกถึงจุดหมายอันยิ่งใหญ่แล้ว ท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นในใจอย่างมั่นคงว่า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์จงมาปกป้องคุ้มครอง ขอให้ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงพินาศฉิบหายไปด้วยอำนาจของคุณพระรัตนตรัยนี้ด้วยเถิด พออธิษฐานเสร็จแล้ว ด้วยอำนาจจิตหรือด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบ พลันท่านก็เกิดอาการคันอย่างรุนแรงตามลำคอ และรู้สึกแสบจมูกขึ้นมาทันที อาการนั้นรุนแรงจนท่านทนไม่ไหว ในที่สุดท่านก็ไอและกระแอมออกมาด้วยเสียงที่ค่อนข้างดัง ฝ่ายช้างทั้งหลายที่กำลังยืนกินหวายและห้อมล้อมต้นตะเคียนอยู่ ก็ตกใจ ตื่นเสียงไอและเสียงกระแอมของท่านสามเณรพานแตกตื่นวิ่งหนีไปอย่างกระจัดกระจายทันทีทันใด ในขณะนั้นเป็นเวลาที่จวนจะสว่างแล้ว สามเณรจึงค่อยๆคลานออกมาจากพุ่มหวาย มองดูข้าวของของท่าน คือบาตรและห่อผ้า ก็เห็นว่าข้าวของเหล่านั้นตกไปอยู่ในเหวที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น ซึ่งคาดว่าช้างตัวแรกคงจะเหวี่ยงลงไปในขณะที่มันทำลายกลดของท่าน ท่านจึงค่อยๆคลานลงไปที่เหว เพื่อเอาบาตรและผ้าขึ้นมาได้สำเร็จ พอได้ข้าวของคืนแล้ว ท่านก็ครองผ้าและก็สะพายบาตร จากนั้นก็เดินเข้าหมู่บ้านเพื่อจะบิณฑบาต ซึ่งหมู่บ้านนั้นก็คือบ้านแก้งกะอากนั่นเอง เมื่อผู้ใหญ่บ้านที่บ้านแก้งกะอากเห็นสามเณรมาบิณฑบาตก็ถามด้วยความเป็นห่วงและสงสัยขึ้นว่า เณร เณรพักที่ไหนเมื่อคืนนี้ ช้างมันออกมาเยอะแยะ ไม่มารบกวนสามเณรบ้างหรือ ฝ่ายสามเณรบุญนาคก็ทำนิ่งไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ตอบคำถามของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเห็นดังนั้นก็แปลกใจและก็บ่นว่า โอ้โห สามเณรอะไร ถามแล้วก็ไม่ยอมพูดด้วย ผู้ใหญ่บ้านยังคงสงสัยในความปลอดภัยของสามเณร จึงเดินตามออกไปดูที่พักของสามเณร แล้วก็เห็นร่องรอยที่ช้างมันกระทืบกลดและมุ้งกลดของท่านจนแตกสลายไปหมด เขาจึงถามสามเณรอีกครั้งเป็นครั้งที่สองด้วยความแปลกใจว่า โอ้โห ใต้เท้า ของพังหมดเลย เวลาที่ช้างมันมาทำลายข้าวของของท่านนะใต้เท้าไปหลบอยู่ที่ไหน ทำไมช้างมันจึงไม่ทำร้ายใต้เท้าเลย ผู้ใหญ่บ้านเรียกสามเณรด้วยความเคารพว่าใต้เท้า แล้วก็ถามด้วยความสงสัยว่ารอดมาได้อย่างไร ฝ่ายสามเณรบุญนาคก็นั่งฉันข้าวไปตามปกติ ไม่ได้พูดจาตอบคำถามของโยมผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเลย แม้แต่คำเดียว ได้คงไว้ซึ่งการสำรวม พอฉันเสร็จท่านก็สะพายบาตรขึ้นบ่า แล้วก็เดินเลียบชายเขาออกไปจากหมู่บ้าน ท่านเดินทางไปได้ประมาณ 80 เส้น ท่านก็พบกับบึงน้ำแห่งหนึ่ง บึงน้ำนั้นดูสวยงาม มีน้ำที่ใสสะอาด มีดอกบัวหลวงและบัวทองขึ้นอยู่เต็มไปหมด มีจอกมีแหนและพืชน้ำต่างๆ ขึ้นปกคลุมผิวน้ำ และมีร่มไม้ที่สดชื่นขึ้นอยู่ตามริมบึงหลายต้น แต่บึงนั้นมีฝั่งที่ชันและสูงขึ้นไป มีท่าลงไปเอาน้ำอยู่5แห่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าต่างๆ ในป่าแห่งนั้น สัตว์ป่าเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเสือ ช้าง หมี ลิง กระทิง และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย อาศัยบึงน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำเข้ามากินน้ำในบึงนี้ ฝ่ายสามเณรบุญนาคเมื่อเดินทางมาถึงบึงแห่งนี้ ท่านก็พิจารณาดูว่าที่แห่งนี้มีน้ำที่ใสสะอาดดี และป่าไม้รอบๆบึงก็ดูสดชื่นร่มรื่นดี ท่านเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะสมแล้วสำหรับเราผู้ซึ่งต้องการความสงบ ท่านจึงตัดสินใจว่าเราจะต้องพักบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ แล้วท่านก็เดินหลีกออกมาจากริมบึงเล็กน้อย เพื่อไปพักอาศัยใต้ร่มไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ขึ้นอยู่ตรงชายเขา ซึ่งอยู่ห่างจากบึงนั้นประมาณ10เส้น หรือประมาณ400เมตร เพื่อใช้เป็นที่พักแห่งใหม่ของท่าน